สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะไป ทำโป่งช้างโป่งเกลือนะครับโป่งเกลือเพื่อว่า ให้ช้างสัตว์ป่าได้กินกัน ตอนนี้จะขึ้นเขารักไทยอยู่แล้วครับ วันนี้มาคนเดียวครับ ไปเจอเพื่อนข้างหน้า ระหว่างสองข้างทางก็จะเป็น พวกสวนสวนมะม่วง อย่างนี้ป่ามันอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นป่า นี่ครับป่าป่าริม ทาง ถึงมองไปทางด้านหน้าเราก็เห็นภูเขา ตอนนี้หลังฝนตกครับก็จะมีเมฆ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 ครับเมฆมีเมฆแล้วก็มีหมอก ลง สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยป่าไม้ หลายชนิดครับ รกอยู่ ถ้ามากลางคืนก็เปลี่ยวอยู่ครับ อ พอออกจากตรงนี้ไปปุ๊บเราก็จะไปถึงสะพาน สะพานตรงนี้สะพานก่อนขึ้น เขารักไทยครับ ขึ้นเขารักไทยเราต้องใช้เกียร์ต่ำเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุกันมาก ตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ที่ สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง มาช้าหน่อยครับดูต้นหมากรากไม้ไป ป่าสวยดีครับหลังฝนตก ตรงนี้จะเป็นโค้งเราก็จะมาถึงสะพานนะครับ เขาก็จะบอกว่า ใช้เกียร์ต่ำบ้างอะไรบ้าง นะครับ ทาง เกิดอุบัติเหตุบ่อยใช้เกียร์ต่ำตอนนี้เราก็ใช้เกียร์ต่ำนี่ครับขึ้นเนินแล้วครับ ตอนนี้ใช้เกียร์หนึ่งขึ้นมา ฝนก็ลงเม็ดเล็กน้อยยังไม่ยังไม่ หายดีฝน ยังยังตกอยู่เล็กน้อย ด้านหน้านี้ก็จะเป็นโค้งอันตรายครับโค้งอันตรายมากเลยรถลงข้างทางกันบ่อย เจ้าหน้าที่ทำ barrier มาไว้กั้น ตรงนี้แหละครับที่ชันที่สุดของ เขาหลักไทยแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องใช้เกียร์หนึ่งขึ้นครับ อย่าประมาทครับเราไม่ประมาทเราใช้เกียร์หนึ่งขึ้น บางคนเขาชำนาญทางก็ใช้เกียร์สองรถเปล่านะครับ ใช้เกียร์สองแต่เราไม่ใช่เจ้าถิ่น เราก็เลยต้องใช้เกียร์หนึ่ง เนี่ย โค้งตรงนี้โค้งมากครับปื๊ดเลยเนี่ย โค้งไปโค้งมาขึ้นเขาครับ มีรถสวนมาหนึ่งคันระหว่างโค้ง ตรงนี้ก็ชันมากครับ ชันมาก ถ้ารถใครคาดไม่ดีนี่อาจจะหมดแรงก่อนครับถ้าหมดแรงก็ช่วงนี้นะครับเนี่ยถ้าคาดไม่ดีนะครับ นะครับช่วงโค้งมากๆเนี่ยครับ นะครับอันตรายครับเขารักไทยถ้าใคร รถหนักห้ามขึ้นเลยนะครับเนี่ย ขนาดใช้เกียร์หนึ่งมายังยังกระตุกกระตุก รถเบาหลังครับ มันจะฟรี ทางสะดวกสบายครับ ถ้าใครจะขึ้นมาเที่ยวบนเขารักไทย บนเขารักไทยเมื่อก่อนนี้ก็ดังอยู่ครับดังเรื่อง ทุเรียนมาหลังๆในเรื่องทุเรียนก่อนหน้านั้นก็จะเป็นลำไยลำไยบนเขารักไทย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทุเรียน มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะครับบนเขารักไทยนี่ มีทั้งร้านกาแฟ มีฟาร์มฟาร์มกวางด้วยมีฟาร์มกวาง ร้านกาแฟมีต้นไม้รูปหัวใจก็ดังอยู่ครับต้นไม้รูปหัวใจนี่ ดังไปทั่ว ตอนนี้เราใช้เกียร์สองได้สบายแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ใช้เกียร์สองได้ รถไม่หนักขึ้นได้สบายครับ รถหนักนี่เกิดอุบัติเหตุบ่อย ทางเส้นนี้ ทางที่ดีถ้าใครจะไป ข้ามมาทางเส้นนี้ว่าเป็นทางลัดนะครับ อย่าขึ้นมาเลยครับถ้าเป็นรถหนักให้ไปทางวังทองดีกว่า วังทองเป็นพื้นราบ ใช้เวลาวิ่งพอๆกันครับแล้วไม่อันตรายด้วย ถ้าเราเป็นรถเปล่าหรือเราวิ่งทางเรียบเราจะวิ่งได้เร็ว คล่องตัว แต่ที่นี่โค้งมากครับโค้งซ้ายโค้งขวาเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้องใช้บ่อย แต่ทางไปทางวังทองครับไม่ต้องใช้บ่อย ตรงนั้นนะ ก็ใส่เกียร์เดียวก็ไปได้ตลอด ไปถึงไหนถึงกัน นี่แหละครับเขารักไทย ส่วนด้านด้านขวาด้านขวาถ้ามองถึงจุดนี้ด้านขวานี่จะเป็นวินแคมป์ครับวินแคมป์ ดังอยู่ที่พักวินแคมป์ จะเห็นป้ายวินแคมป์อยู่ครับ เขาดังอยู่ครับ มีคนมาพักเยอะต่อปี ก็จะเป็นทางลงของ ไป ตำบลชมพูไปบ้านชมพูครับตรงนี้ไป ขาขากลับเนี่ยก็จะเป็น ขาลงไปอำเภอเนินมะปราง ขาขึ้นก็จะเป็นขึ้นมาเขารักไทย เนินนี้ก็เป็นเนินสุดท้ายของ เส้นทางนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสามแยกสามแยก ขวามือก็จะ ไปทางรักไทยไปสลสิบสองทุ่งแสลงหลวง ซ้ายมือ ส่วนซ้ายมือก็ จะไปลงวังนกแอ่น ตรงนี้ครับ ไปลงวังนกแอ่น เป็นทางลัดครับ ถ้าจะไปทางหล่มสักไปซับพิวันไปอะไรอย่างเงี้ย ได้ง่ายถ้ารถเบานะครับ แต่ก็เหยียบคลัตช์เหยียบเบรก บ่อยหน่อย เพราะทางโค้งเยอะ นี่แหละครับ นะครับ ทุ่งนนสน อ่าฮะ แล้วมีป้ายบอกทุ่งนนสน เนี่ยครับ เผ่าไทยทำต้อง เนี่ยครับ เราเราก็จะไปทางขวา วันนี้เราจะไปกันทางขวา อ่า ไปปลูกพืช จะทำอาหารช้าง นะครับ เข้าแล้วครับ บ้านซำต้อง บ้านรักไทยนี่ก็จะ มีสี่หมู่บ้าน ก็จะมีซำต้อง รักไทย เผ่าไทย แล้วก็ฐานแตก พอออกมาหน่อยหนึ่งเราก็จะมาเจอสวน ทุเรียน ทุเรียนหลงรักไทย นี่ครับ ตอนนี้ก็ปิด ทุเรียนหลงรักไทยดังอยู่ครับ ก็รักไทยนี่หมู่บ้านรักไทยก็พัฒนาเยอะครับ เดี๋ยวนี้พัฒนาเยอะ มีทั้งรีสอร์ท อากาศดีครับ บนนี้อากาศดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สองโมงได้แล้วมั้ง สองโมงเช้า นัดกันไว้สองโมงเช้ายังไม่ถึง สลสิบสอง <laughs> เพื่อนฝูงจะรอเปล่าก็ไม่รู้นะครับ